สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านทุกๆท่านสบายดีใช่ไหมคะดิฉันเป็นผู้ดำเนินรายการ คอสมอสทีวี ภาคภาษาไทยชื่อกวินีพักค่ะทางรายการ คอสมอสทีวี ที่จัดทำโดยศูนย์สวัสดิการหลากวัฒนธรรมปี 2021 นี้ทางรายการได้รับการสนับสนุนจากคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติจัดทำโปรแกรมเรียนรู้สิทธิมนุษยชนครอบครัวหลากวัฒนธรรมไปกับ คอสมอสทีวี ภาค 2 ต่อเนื่องจากเมื่อปีที่แล้วปี 2020 ซึ่งมีการจัดทำทั้งหมด 7 ภาษา ครั้งที่ 4 ที่ผ่านไปเราได้เชิญนำกีฮยอนผอ.ศูนย์ให้คำปรึกษาครอบครัวเกี่ยวกับความรุนแรงในครอบครัวที่ยงซันในสถานการณ์จริงและแนวทางการแก้ไขปัญหาความรุนแรงในครอบครัวหลากวัฒนธรรมในกรณีต่างๆไปแล้วในครั้งที่ 5 นี้เราเชิญผู้เชี่ยวชาญมาให้ความรู้เกี่ยวกับสถานการณ์จริงและวิธีการแก้ปัญหาทารุณกรรมเด็กในครอบครัวหลากวัฒนธรรมค่ะ สวัสดีค่ะท่านหัวหน้าศูนย์โปรดแนะนำตัวท่านเองด้วยค่ะ
네, 안녕하세요. 반갑습니 다.
สวัสดีค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักค่ะฉันชื่ออีแช่ฮีเป็นหัวหน้าศูนย์ให้คำปรึกษาสตรีผู้ย้ายถิ่นในกรุงโซลค่ะ
저 는 서울 이주 여 성 상담 센 터에서 근무하 고 있 는 센 터 장 이치희라고 합 니다.
ยินดีที่ได้รู้จักค่ะท่านหัวหน้าศูนย์ช่วยแนะนำเกี่ยวกับศูนย์ให้คำปรึกษาสตรีผู้ย้ายถิ่นในกรุงโซลให้หน่อยค่ะ
저희 서울 이주 여성 상담센터는 아무래 도
ศูนย์ให้คำปรึกษาสตรีย้ายถิ่นในกรุงโซลของเราเป็นศูนย์ให้คำปรึกษา
많은 분 들이 상담 만 하고 있는 곳이다 라고 오해 하실 수 있는 데
หลายคนอาจเข้าใจผิดว่าเป็นสถานที่ที่ให้คำปรึกษาเท่านั้น
상 담 뿐만 아 니라 임시 보호시설을 같이 운영 하고 있어 서
แต่เป็นองค์กรแบบครบวงจรที่ดำเนินการไม่เพียงแค่ให้คำปรึกษาเท่านั้น
원스톱으 로 운영 하는 기 관입 니다. 그리고 상담 센터에 는
แต่ยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกด้านการคุ้มครองชั่วคราวอีกด้วย
상근 하 고 계 시는 외국인 주민, 그러니까 외국인 상 담원 선 생님이 중국 어,
และมีชาวต่างชาติที่ทำงานเต็มเวลาที่ศูนย์ให้คำปรึกษาเช่น
베 트남, 그다음에 필 리핀, 몽 골
ที่ปรึกษาต่างประเทศพูดภาษาจีนเวียดนามฟิลิปปินส์
이렇 게 언 어 는 상 시에 계시고요.
และมองโกเลียด้วย
그리고 요일마다 또 출근하시는 언어가 있습 니 다.
และในแต่ละวันจะมีภาษาที่มาทำงานประจำคือ
그래 서 월 요일, 수 요일은
วันจันทร์และพุธมีภาษารัสเซีย
러 시 아, 우즈베 크어가 오시고
และอุซเบก
화요 일하고 목요 일은 태 국 어가 오 시고
วันอังคารและพุธมีภาษาไทย
그다음에 금요 일은 캄보디아 선 생님이 정기 적으로 오 세요.
วันศุกร์มีภาษากัมพูชา เราไม่ได้มาเฉพาะเวลาที่มีความจำเป็นเท่านั้น
그래서 필 요할 때만 오 시는 것이 아니 라
แต่มีกำหนดการมาอย่างเป็นประจำดังนั้นโปรดมาใช้บริการรับคำปรึกษาให้ตรงกับภาษาในวันที่เราเปิดให้บริการด้วยค่ะ
정 기적으로 오시기 때 문에 그 요일에 맞추 어서 저희 쪽도 상담을 해 주시 면 감사 하겠습 니다.
ในบรรดากรณีการล่วงละเมิดเด็กโดยเฉพาะอย่างยิ่งจากครอบครัวหลากวัฒนธรรมมีกรณีที่เป็นตัวอย่างน่าสนใจหรือไม่คะ
네, 다문화 가정의 그 아동 학대 문제는
ปัญหาการทารุณกรรมเด็กในครอบครัวหลากวัฒนธรรมแตกต่างจากปัญหาของเด็กในครอบครัวของชาวเกาหลีเล็กน้อย
한 국인 하고는 조금 많이 경향을 보이고 있거든요. 특히 이제 제가 경험했던 사례는
โดยเฉพาะอย่างยิ่ง กรณีที่ดิฉันเองได้ประสบมา
이주 여성분이 전부의 아이를 데리고 와서
มีกรณีที่ผู้หญิงผู้ย้ายถิ่นฐานพาลูกๆของเธอ ทั้งหมดมาอยู่ที่ประเทศเกาหลีด้วย
한국에 같이 거주하면서 한국의 아버지가
ซึ่งมีพ่อชาวเกาหลีคนหนึ่งทำร้ายเด็กทุกคนในขณะที่อาศัยอยู่ใน
전부의 아이를 학대하는 그런 사례가 있었습니다.
เกาหลี แต่ทว่ามีกรณีการล่วงละเมิดในลักษณะนี้
근데 그 아이를 함께 밥을 먹지 않는다든지
หลายครั้งเช่น การไม่ร่วมทานข้าวกับเด็ก
날씨가 너무 더운데도 불구하고
หรือกรณีที่แม้ว่าอากาศภายนอกจะมีอุณหภูมิที่ร้อนจัดก็ตามก็ไม่ให้เด็กออกไปจากห้องที่มีสภาพอากาศ
엄청 더운 방 안에서 못 나오게 한다든지
ที่ร้อนจัดนั้น
이런 식으로 해서
การ กระทำล่วงละเมิดในลักษณะดังกล่าวมาที่เคยได้ช่วยเหลือและฉันเองก็ยังคงจดจำเรื่องราวเหล่านั้นได้ค่ะ
학대를 하는 사건이 있었습니다. 그 사건을 지원하는 부분이 기억에 남아 있습니다.
ค่ะ เป็นกรณีพ่อของครอบครัวหลากวัฒนธรรมที่ตกเป็นเหยื่อการทารุณกรรมเด็กนี่เอง ถ้าอย่างนั้นในทางกลับกัน มีกรณีการล่วงละเมิดของบุตร ซึ่งมีแม่เป็นหญิงย้ายถิ่นฐานในครอบครัวหลากวัฒนธรรมบ้างไหมคะ
네, 어머니의 어떤 가해 사건도 사실 굉장히 많이 접수를 했었습니다.
ค่ะจริงๆแล้วมีเรื่องร้องเรียนมากมายเกี่ยวกับการทำร้ายของแม่
근데 실질적으로 신체적인 폭력이 엄청 심한 경우는
อย่างไรก็ตามในความเป็นจริงมีกรณีที่ เกิดเป็นความรุนแรงทางร่างกายไม่มากมาย
그렇게 많지 않았고요. 저희 쪽에서 온 사례는 주로 유기라든지 방임의 경우가 많았어요.
ที่ปรึกษาของเราส่วนใหญ่จะพบกรณีการ ละทิ้งหรือละเลยในการทำหน้าที่
근데 이게
อย่างไรก็ตามมีบางส่วนที่
정말 유기냐 방임이냐 이렇게 설명하기가 정말
อธิบายได้ไม่ชัดเจนจริงๆว่านี่เป็นการละทิ้งหรือ ละเลย
애매한 부분이 있는데, 왜냐하면
เพราะว่ามีอยู่ในหลายประเด็นที่มาจากความ แตกต่างทางด้านวัฒนธรรม
문화 차이로 인해서 오는 부분들도 많았습니다.
ในกรณีของเด็กเมื่อหย่านมเมื่อมีการให้อาหาร
아이 경우에
สำเร็จรูปแก่เด็กอยู่หลายครั้ง
이유식을 하는 경우도 인스턴트를 많이 해서 아이를 준다라고 하면
ในมุมมองของพ่อก็เหมือนละเลยและดูแลลูกของพวกเขาไม่ดีพอ
아버지가 보는 입장에서는 방임이고 제대로 돌보지 않았다,
หากไม่มีการทำความสะอาดอย่างถูกต้อง เหมาะสมแสดงได้ว่าไม่ได้มีการจัด
이렇게 보는 거고, 또 청소를 좀 제대로 잘 안 하시는 경우에
เตรียมสภาพแวดล้อมที่สะอาดให้กับเด็ก
아이의 어떤 깨끗한 환경을 배려하지 않았다.
และในกรณีที่พูดถึงเรื่องทั้งหมดนี้
그리고 이런 모든 부분들을 이제 다 이제 얘기를 하시면서
ยังมีอีกหลายกรณีที่พ่อของเด็ก แจ้งการล่วงละเมิดของผู้เป็นแม่
유기나 방임으로 아이 아버지들이 어머니를 대상으로 학대를 신고하는 경우가
เนื่องด้วยการละเลยหรือเพิกเฉย ซึ่งในขณะนี้ ทาง เราก็กำลังให้การสนับสนุนเกี่ยวกับ
그래서 저희는 그런 사례를 많이 지금 현재 지원하고 있습니다.
กรณีดังกล่าว อยู่เป็นจำนวนมากค่ะ
ถ้าอย่างนั้นอะไรคือสาเหตุที่พบบ่อยที่สุดของการทารุณกรรมเด็กในครอบครัวหลากวัฒนธรรมคะ
하나의 원인을 꼽기는 정말 어렵고요. 복합적인 이제 원인인데,
เป็นการยากที่จะระบุสาเหตุอย่างใดอย่างหนึ่ง
이게 다문화 가정이라고 해서 그 원인을 찾을 수 있는 건 아니고,
เพราะว่าเป็น เรื่องที่ซับ ซ้อน นี่ไม่เพียงแต่เป็นเพราะว่าเป็นครอบครัวหลากวัฒนธรรม
일반 한국인 가정에서 나타나는 원인과
ครอบครัวชาวเกาหลีทั่วไปก็สามารถประสบได้ไม่ใช่หรือ
유사하지 않을까. 아버지의 내적인 스트레스,
อย่างเรื่องความเครียดที่มี
아니면 자라오면서 가지고 왔던 트라우마라든지 그런 걸로 인해서
อยู่ภายในตัวของผู้เป็นพ่อ หรือในเรื่องความทรงจำฝังใจที่ไม่ดีที่เกิดขึ้นมาในวัยเด็ก
가정학대가
จนกระทั่งถึงปัจจุบัน
그렇게 생각합니다. 그래서
การล่วงละเมิดทารุณ
다문화 가정에 있어서
กรรมเด็กนั้นไม่สามารถระบุได้ว่าเป็นเพราะเกิดจากครอบครัวหลากวัฒนธรรมเท่านั้น
특정한 어떤 원인을 이렇게 따로 발견하는 건 없습니다.
คุณบอกว่าสาเหตุของการทารุณกรรมเด็กในครอบครัวหลากวัฒนธรรมนั้นแตกต่างจากของชนพื้นเมือง ทัศนคติของพ่อแม่ที่เลี้ยงลูกมีความแตกต่างทางวัฒนธรรมมากหรือไม่คะ
네, 문화적 차이는 굉장히 많이 있고요. 그리고 다문화 가정에서의
ใช่ มีความแตกต่างทางวัฒนธรรมมากมายนอกจากนี้ยังมีลักษณะเฉพาะ
특수성이 또 장인 장모를 한국에 초청해서 같이 키우다 보니까
บางอย่างในครอบครัวหลากวัฒนธรรม เนื่องจากมีการเชิญพ่อตาและ แม่ยายมาที่เกาหลีและช่วยเลี้ยงดูพวกเขา
양쪽의 문화가 이제 공존하고 그 문화로 인해서 아이 양육 방법에 대해서
ร่วมกัน ทั้งสองวัฒนธรรมจึงอยู่ปะปนกัน
서로 많이 갈등이 있는 것도 사실이고요.
และยัง เป็นความจริงที่ว่ามีความขัดแย้ง มากมายเกี่ยวกับการที่จะเลี้ยงดูเด็กด้วยวัฒนธรรมเหล่า
그리고 아까도 말씀드린 것처럼
นั้น
아이라면서 이제 아이가 먹는 음식이
อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้ว่าเรื่องลูกๆกับอาหารที่ให้ทาน
한국에서는 굉장히 많이 신경을 쓰시고 하시는데
ในเกาหลีผู้คนให้ความสนใจมากกับสิ่งที่ทาน
이제 아버지들이 좀
เมื่อความสัมพันธ์ในชีวิตคู่ไม่ราบรื่น
부부 관계가 안 좋아지면
ผู้เป็นพ่อมักจะรายงานถึงฝ่ายตรงข้ามว่า
아동학대다, 아동을 방임했다, 유기했다, 뭐 이런 식으로 해서
มีการกระทำทารุณต่อเด็ก มีการเพิกเฉยละเลยทอดทิ้งเด็ก
상대방이 가정폭력으로 신고를 했을 때
เมื่อมี การร้องเรียนเรื่องความรุนแรงในครอบครัวเกิดขึ้น
남편은 반대로 아동학대로 이렇게 행방으로 신고하는
ทาง สามีก็มักจะรายงานถึงฝ่ายตรงข้ามกลับใน แง่ของการทารุณกรรมเด็ก
그런 경향을 많이
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง เนื่องจากวัฒนธรรมของทั้งสองประเทศอยู่ในครอบครัวเดียวกัน ความแตกต่างจึงดูเหมือนจะสร้างความขัดแย้งระหว่างครอบครัว ช่วยแนะนำกรณีการล่วงละเมิดเด็กจากครอบครัวหลากวัฒนธรรมที่ได้รับการแก้ไขปัญหาได้อย่างดีให้ฟังหน่อยค่ะ
아동 자체의 어떤 신체적인 학대 이런 부분도 있지만
ค่ะ มี การทารุณ กรรมทางร่างกายบางส่วนที่เกิดในเด็ก
또 경향이
แต่ก็มีหลายกรณีที่เด็กมองว่า
아버지가 엄마를 폭력을 가하는 부분을 아이가 그거를 보는 경우가 많아요.
ผู้เป็นพ่อได้ทำร้ายแม่ เมื่อตอนที่ ฉันให้การปรึกษาอยู่ ลูกก็พูดแบบนี้
그래서 저희가 상담을 하다 보면
พ่อได้ถือมีดมาทำกับแม่แบบ
아이가 이런 얘기를 해요.
นี้
아빠가 칼을 들고 엄마한테
เมื่อพิจารณาจากส่วนนั้นแล้ว
이런 행동을 했어요 라고 이야기하는
เราจะเห็นว่ามีการล่วงละเมิดทาง จิตใจเด็กเกิดขึ้น
그런 부분을 보면서 그것 역시 신체적인 학대는 아니더라도 아이에게 정신적인 학대가 많이 이루어진 경우도
แม้ว่าจะไม่ใช่การทารุณกรรมทางร่างกายก็ตาม เรา จึงทำการบำบัด รักษาบาดแผลที่เกิดในจิตใจเด็ก
많이 볼 수 있거든요.
ผ่านทางศิลปะบำบัด
그럴 때 이제 저희가 이 아동의 미술 치료를 통해서 아이가 깊은 상처를 벗어나고
ผ่าน ทางการใช้ชีวิตที่โรงเรียน การใช้ชีวิตที่สถานอนุบาล
학교 생활이라든지 유치원 생활이라든지 이런 거를 너무 이제
โดยทางเรามีตัวอย่างที่ถูก ต้องมากมาย ที่ช่วยทำให้เด็กเหล่านั้น
잘하고 있을 때
ได้เติบโตไปอย่างที่ควรจะ
그런 사례가 굉장히 많이 있거든요.
เป็น
그럴 때 이제 굉장히
ซึ่งเป็นตัวอย่างจริงที่ทำให้เรารู้สึกมีความ
정말 이 일을 잘 선택했고 또 아이가 제대로 크고 있어서
สุขรู้สึก ยินดีด้วยเป็นอย่างมาก และก็รู้สึกได้ว่าได้ เลือกทำในงานที่
아주 기쁨을 느꼈던 그런 사례가 있습니다.
ถูกต้อง
คุณเล่าเรื่องการรักษาเด็กที่ถูกทารุณกรรม ผ่านการให้คำปรึกษาและศิลปะบำบัด อะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในการแก้ปัญหาพื้นฐานของการทารุณกรรมเด็กคะ
너무 이제 상식적인 이야기인데요.
มันเป็นเรื่องที่
일단 다문화에 대한 인식,
เกี่ยวข้องกับทางสามัญสำนึกอย่างมาก
중요한 것이고, 그 다음에 이제 아동학대에 관한 인식도 교육이 필요하다라고 이제 꼭 말씀드리고 싶은데,
ก่อนอื่นฉันอยากจะพูดว่า ฉันคิด ว่าสิ่งที่ สำคัญที่สุดคือการ ตระหนักรู้เกี่ยวกับความเป็นหลากวัฒนธรรม ต่อจากนั้น
너무 이제 당연한 이야기를 하셔서
คือความตระหนักในเรื่องการล่วง ละเมิดเด็กและการศึกษาเป็นสิ่งที่จำเป็น
의아해하실 수도 있지만, 사실 저희가 상담을 하면서
ฉันรู้สึกอย่างมาก
많이 저는 그런 걸 느껴요.
แบบนั้น เมื่อฉันฟังเรื่อง
남자에게
ราวจากผู้เข้ามารับคำปรึกษา
얘기를 들으면 그거 아동학대인데?
ฉันพูดออกมา ว่า
라고 제가 얘기를 하는 경우가 많거든요.
นี่คือการล่วงละเมิดเด็ก
그러면 그분이 이렇게 얘기를 하세요.
แล้ว เขาก็พูดออกมาแบบนี้ว่า
그게 아동학대예요?
อ้าวสิ่งนั้นมันเป็นการล่วง
이렇게 얘기를 한다는 거죠.
ละเมิดเด็กหรือ
그래서
นั่นเป็นเหตุผลที่มีหลายคนไม่ทราบและไม่เข้าใจว่าการล่วงละเมิดเด็กคือ
이 이주민 여러분들이
อะไร
아동학대라는 것이
มีคำบางคำออกมาเป็นตัวอักษรเท่านั้นเช่น
뭔지를 잘 모르고 있다. 그냥 글로서만
ด้านจิตใจและด้านกายภาพ
정신적, 신체적 이렇게 나오는 거 있잖아요.
ที่ระบุออกมาเป็นเพียงแค่คำพูดใช่ไหม
근데 그런 식으로만 얘기해서는 이분들이
สรุปออกมาง่ายๆก็คือ พวกเขาเหล่านั้นไม่รู้แน่ชัดว่าการล่วงละเมิด
아동학대가 정확하게 뭔가를 명확하게 모르더라는 거죠.
เด็กคืออะไร
그래서
ดังนั้นในแง่ของชีวิตจริง
현실 생활에 비추어서 명확한 아동학대에 대한 어떤 교육이라든지 인식이 너무나 필요하다라는
ฉันรู้สึก ว่าการให้การศึกษาและทำให้มีการตระหนักรู้เกี่ยวกับการทารุณกรรมเด็กเป็นสิ่งที่จำเป็น มาก
것을 저는 느꼈습니다.
ดังนั้นฉันคิดว่านั่น คือสิ่งที่เราต้องทำมากที่สุด
그게 제일 필요하다고 생각합니다.
ค่ะ คุณบอกว่าสิ่งที่สำคัญคือการปรับปรุงความตระหนักและการศึกษาของสตรีผู้ย้ายถิ่นหลากวัฒนธรรมเกี่ยวกับการล่วงละเมิดเด็ก มันเป็นเนื้อหาที่สำคัญ คุณช่วยอธิบายรายละเอียดสถานการณ์ด้วยตัวอย่างได้ไหมคะ
네, 뭐 상황이 너무 많다 보니까 뭐 하나로 이제 정리하기는 어려운데,
เนื่องจากมีอยู่หลากหลายกรณีจึงเป็นเรื่องยากที่จะให้ระบุลงไปในแต่ละ
아이 아버지가 예를 들어서 이제 지나가다가
กรณีอย่างเจาะจง แต่การกระทำที่เล็กน้อย เช่นในระหว่างที่เดินผ่านไปพ่อได้จับก้นของลูก
엉덩이를 뭐 잡는다든지 이런 사소한 행동들이
ในการกระทำเล็กน้อยเหล่านั้นก็สามารถนับว่าเป็นการล่วงละเมิดทาง
어떻게 보면 이제 성추행이 될 수 있고 그런 부분이거든요.
เพศได้ ในขณะที่พูดคุยกันหากฉันพูดออกมาว่า
저희한테는 얘기하면서 제가 막상 아동학대다라고 얘기하면
นั่นคือการล่วงละเมิดเด็กก็จะตามมาด้วยว่า แบบนั้นมันจะเป็นการล่วงละเมิดเด็กได้อย่างไร
그게 무슨 아동학대냐, 신고하지 마세요. 오히려 대수롭지 않게 반응하는 경우도 많았고,
อย่าไปแจ้งความเลยและฉันยังเคย
또 아이 아빠가 성추행이 아니더라 하더라도
เห็นในหลายๆครั้งที่ พวกเขาไม่ได้ให้ความสำคัญอะไรกับเรื่องเหล่า นั้น
성적을 잘못 받아가지고
นอกจากนี้แม้ว่าพ่อของเด็กจะไม่ได้ทำการล่วงละเมิดทางเพศ
아이의 머리를 쥐어잡는다든지
แต่เมื่อลูก สอบได้คะแนนออกมาไม่ดีก็ได้ตบหัว
아니면 이제 뭐 엉덩이로 발찬다든지 이렇게
หรือไม่งั้นก็ใช้ เท้าถีบเตะก้นของเด็ก
사소하게 한두 대씩 때리는 부분에 대해서
ในเรื่องเล็กน้อยเหล่านี้มีการทำร้ายตบตีที่เกิดขึ้นครั้งหนึ่งหรือสองครั้ง
아동학대라는 인식을 못하고 있더라고요.
ไม่ได้ตระหนักถึงว่าสิ่งนั้นมันคือการล่วง
근데 이게
ละเมิดเด็ก
한두 번 일어나는 게 아니라
แต่ทว่าเรื่องในทำนองนี้ไม่ได้เกิด ขึ้นแค่ครั้งเดียวหรือสองครั้ง
생활하면서 자주 일어나는 일들이거든요.
แต่มันได้เกิดขึ้นบ่อยครั้งใน
근데 그런 어떤 사소한 행동들을 다 그냥
ชีวิตประจำวัน พฤติกรรมเล็กน้อยเหล่านี้เป็นเพียงการอบรมเลี้ยงดูบุตรให้มีระเบียบวินัย
양육하면서 훈육이다 라고는 그렇게
ไม่ได้คิดว่ามันคือการล่วงละเมิดเด็ก
생각하시고 아동학대로 생각하지 않는 그런 부분에 관해서도
และฉันคิด ว่าจำเป็นต้องมีการปรับปรุงการรับรู้ในส่วนของรายละเอียดที่เฉพาะที่ไม่นับว่าเป็นการล่วงละเมิด
구체적인
เด็ก
그런 생각이 들었습니다.
ค่ะจำเป็นต้องมีการปรับปรุงการรับรู้อย่างมากจากรายละเอียดเล็กๆน้อยๆท่านหัวหน้าศูนย์คะไม่ทราบว่าคุณประสบปัญหาอะไรบ้างในขณะดำเนินการศูนย์ให้คำปรึกษาแก่สตรีผู้ย้ายถิ่นในกรุงโซลคะ
가장 큰 애로점은 바로 오해예요. <laughs> 오해입니다. 기관에 대한 오해를 이제 말씀드리고 싶은데,
ปัญหาที่ใหญ่ที่สุดคือความเข้าใจผิด ขอยกตัวอย่างความเข้าใจผิดเกี่ยวกับสถาบัน
가끔 이제 남편분이나 시댁 가족들이
บางครั้งสามีหรือคนในครอบครัวของสามีเข้าใจผิดอย่างมากคิดว่า
기관이 가정 해체를 도와주는 기관이다라고 오해를 많이 하고 계세요.
องค์กรคือหน่วยงานที่ช่วยทำลายครอบครัว
근데 가정 해체를 도와주는 기관이 아님에도 불구하고 아무리 설명을 하셔도
แม้ว่าจะอธิบายแล้วก็ตาม แทนที่นั้นเรากลับช่วย ไม่ให้เกิดการทำลายในครอบครัว
여성분이 예를 들어서 살기 싫어요 라고 했을 때
เช่น ผู้ หญิงบอกว่าไม่
저희가 이제
อยากอยู่ด้วยเมื่อ
그분의 의사에 따라서 지원을 해드리면
ทางองค์กรให้ความช่วยเหลือก็จะกลายเป็นว่าองค์กร
저희가 가정해체의 주범이 되는 거고,
เป็นผู้ร้ายที่สำคัญไป
또 아이가 별거인 상황에서
นอกจากนี้ในกรณีที่เด็กถูกพราก
아이가 이제 아버지 만나고 싶지 않아요 라고 하고, 아버지는 너무 아이가 만나고 싶다라고 라고 얘기를 하거든요.
จากพ่อแม่ เด็กพูดว่า ฉันไม่อยากเจอพ่อ แต่พ่อกลับ พูดว่า
가끔 저희가 중간에서
ฉันอยากเจอลูกจริงๆ
아버님, 아이가 너무
แล้วองค์กรซึ่งเป็นตัวกลางเราก็บอกไป
아버지를 만나고 싶어 하지 않아요?
ว่าเด็กไม่อยากเจอพ่อ
라고 얘기를 하면 아버지는 절대 그렇지 않아요.
แต่พ่อกลับบอกว่า
우리 아이는 저를 만나고 싶어 해요.
ไม่เป็นจริง พวก คุณต่างหากที่ไม่ให้
당신들이 못 만나게 하는 거잖아요. <laughs> 이렇게 얘기를 해요.
พวกเราพบกัน
그래서 꼭 저희가
เรื่องแบบนี้จึงมีความเข้าใจผิดอย่างมาก
가정과 이제 아빠 사이를 뭐 분리하는 것처럼
การแยกกันระหว่างพ่อกับลูก
이렇게 이제 정말 오해를 많이 하시고 정말 그렇지 않다는 말을
มีความเข้าใจ ผิดมากเกิน ไปและจะยื่นเรื่องร้องเรียนต่อองค์กรของเราต่อ
너무 설명하시는데도 국가인권위원회에 저희 기관을 민원을 넣는다든지
คณะกรรมการบุคลากรแห่งชาติ
이런 오해가 너무 많이 벌어지고 있습니다.
แบบนี้เป็นต้น แม้ว่าเราจะอธิบายแล้วก็ตาม
그래서 이주 쪽을 지원하는 기관들이
ดังนั้น แม้ว่าองค์กรที่สนับสนุนด้านการย้ายถิ่นจะพูดว่า
가정해체 아니면 아동학대를 했던 가해자라 있다 하더라도
มีผู้กระทำความผิดเกี่ยวกับการ
저희가 그분들을 가해 형벌이라든지 안 좋은 부정적으로 지원하는 것은 아닙니다.
แยกสลายครอบครัวหรือการทารุณกรรมเด็ก ทางองค์กรของเราไม่ใช่สถานที่สนับสนุน
기관에서 지원하는 많은 이제 사례 중에서 사실 부정적인 것보다는
พวกเขาในทาง ลบ หรือลงโทษผู้กระทำความผิด
굉장히 잘 된 지원들이 사실 더 많거든요.
ในหลายกรณีที่ได้รับการสนับสนุนจากสถาบันจริงๆ
근데 10개 중에서
แล้วมีการสนับสนุนที่ดีมากกว่ากรณีเชิงลบ
예를 들어서 8개가 잘 되고 2개가 잘못돼서 이게 이제 뭐 민원이 올라가면
อย่างไรก็ตามหาก 8 ใน 10 ทำได้ดี
그 기관이 어떤 부정적인 기관으로 조금 비춰지는 경우가 많은데
และมี 2 ที่ทำผิด พลาด ตอนนี้การร้องเรียนก็เพิ่มขึ้น
실질적으로는 한 80% 이상이
หน่วยงานมักถูกมองว่า เป็นหน่วยงานเชิงลบ
좋은 결과를 만들고 있고
แต่ในความเป็นจริงมากกว่า 80% ให้ผลลัพธ์ที่ดี
또 부부 상담이라든지 가족 상담을 통해서
นอกจากนี้ยังมี
자녀라든지 가족 간의 어떤 갈등이 많이 완화되는 그런 경우도 너무 많거든요.
กรณีมากมายที่สามารถ บรรเทาความขัดแย้งโดยผ่านการให้ คำปรึกษาคู่รัก การให้คำปรึกษาครอบครัวและ
이런 기관들이 이렇게 가족 해체 이런 방향으로 가는 것이 아니라는 거를
บุตร อยากให้ ทราบว่าองค์กรเหล่านี้ ไม่ใช่องค์กรที่ทำลายครอบครัว
꼭 좀 알아주셨으면
ดังนั้นจึงอยากให้ทราบว่านี่คือหน่วย
행복한 가정을 위해서
งานที่มีเพื่อสนับสนุนครอบครัวให้มีความสุข
지원하는 곳이니까 제발 오해를 하지 말았으면 좋겠다라는 그런 큰 애로사항이 있습니다.
ได้โปรดอย่าเข้าใจผิดค่ะ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง เรียนท่านผู้ชม ศูนย์ให้คำปรึกษาสตรีผู้ย้ายถิ่น ไม่ใช่องค์กรที่สนับสนุนการทำลายครอบครัว แต่สนับสนุนให้พวกเขาสร้างครอบครัวที่มีความสุข หวังว่าคงจะไม่เข้าใจผิดค่ะ ไม่ทราบว่ามีอะไรที่อยากจะฝากไว้กับท่านผู้ชมคอสมอสทีวีครอบครัวหลากวัฒนธรรมของเราบ้างไหมคะ
정책적인 변화는 하루아침에 이루어지지 않습니다.
การเปลี่ยนแปลงทางนโยบายจะไม่เกิดขึ้นภายในวันเดียวหรือภายในชั่วข้ามคืนมันจะเป็นไปทีละขั้นตอนและทุกคนต้องมีส่วนร่วม
건지 건지 그리고 여러분들의 한 명 한 명이 중요하고요.
ด้วยช่วยกัน
특히 이제 문화적으로 더 그렇지 않나라는 생각이 듭니다.
นั่นเป็นสิ่ง สำคัญ โดยเฉพาะอย่างยิ่งฉัน คิดว่าขณะนี้ ครอบครัวหลาก วัฒนธรรมเป็นเช่นนั้นมากกว่าไม่ใช่หรือ
오랜 시간이 걸리더라도 지금 당장의 성과가 없다 하더라도
ดังนั้นแม้ว่าจะใช้เวลานานแม้ว่าจะไม่เกิดผลลัพธ์ขึ้นในตอนนี้
긴 인내심을 가지고 그 변화를 지켜봐 주셨으면 감사하다는 말씀을 좀 전해드리고 싶고요.
ฉันอยากจะบอกกับคุณทุกคนว่าขอบคุณสำหรับ การรอคอยอย่างอดทนในการเฝ้าติดตามดูผลความเปลี่ยนแปลงที่เกิด
그리고 마지막으로 제가 이 일을 하면서
ขึ้น สุดท้ายนี้มีประโยคในระหว่างที่ตัวฉันได้ทำงาน
나름대로의 어떤 명언을 하나 가지고 있는데,
ที่อยากจะฝากไว้ว่ามีคำกล่าวที่ว่าผู้
착한 여자는 천당에만 갈 수 있지만
หญิงที่มีจิตใจดีสามารถไปได้เฉพาะสวรรค์
나쁜 여자는 어디든지 갈 수 있다라는 얘기가 있습니다.
แต่ผู้หญิงที่กล้าแกร่งสามารถไปได้ทุกที่ดังนั้นฉันอยากจะให้กำลังใจคุณว่าหากว่า
그래서 여러분들 모두
พวกคุณทุกคนจะเป็นผู้หญิงที่กล้าแกร่งได้ก็คงจะดี
착한 여자가 되었으면 좋겠다라는 당부의 말씀입니다.
ค่ะ ผู้หญิงที่มีจิตใจดีสามารถไปสวรรค์ได้ แต่ผู้หญิงที่กล้าแกร่งสามารถไปได้ทุกที่ เป็นคำพูดที่ดีมากค่ะ ขอสนับสนุนท่านผู้ชมที่ดูคอสมอสทีวีหน่อยค่ะ
코스모스 TV 시청자 여러분,
ค่ะขอให้ช่วยกันกดไลค์กดติดตามกันด้วยค่ะ
구독, 좋아요 꼭 눌러주세요.
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ท่านอีแช่ฮีหัวหน้าศูนย์ให้คำปรึกษาสตรีย้ายถิ่นกรุงโซล แม้จะมีงานยุ่งแต่อุตส่าห์สละเวลามาให้การสัมภาษณ์กับทางรายการของเรา ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งค่ะ ท่านผู้ชมคอสมอสทีวีทุกๆท่าน อย่างที่ท่านหัวหน้าศูนย์ได้กล่าวไปว่า ปัญหาการทารุณกรรมเด็กในบ้าน เป็นปัญหาสังคมที่ร้ายแรง ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวหลากวัฒนธรรม หรือไม่ใช่ก็ตาม ถ้ารู้หรือพบว่ามีการละเมิดเด็กในบ้านควรโทรแจ้ง หากคุณสงสัยว่ามีการล่วงละเมิดเด็กสามารถโทรแจ้ง 112 ได้ค่ะ หากคุณประสบปัญหาเกี่ยวกับการทารุณกรรมเด็ก อย่าลังเลที่จะโทรไปที่ศูนย์ทามุนฮวา หมายเลข 1577-1366 จะช่วยแก้ไขข้อกังวลของคุณได้อย่างมากค่ะ วันนี้เราได้เชิญหัวหน้าศูนย์ให้คำปรึกษาสตรีผู้ย้ายถิ่นกรุงโซล อีเชฮีมาพูดคุยเกี่ยวกับสถานการณ์จริงของการทารุณกรรมเด็กในครอบครัวหลากวัฒนธรรม และแนวทางแก้ไข โดยเน้นที่กรณีต่างๆไปแล้ว ในครั้งต่อไป เราจะพูดคุยเกี่ยวกับสถานการณ์จริงของการเลือกปฏิบัติในกิจกรรมของเศรษฐกิจในหมู่ผู้คนหลากวัฒนธรรม และการแก้ปัญหาของพวกเขาค่ะ ทุกๆท่านโปรดกดไลค์และกด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วค่อยพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ สารังฮัมนีดา